สวัสดีครับสวัสดี FC เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับ วันนี้เช้าวันใหม่ครับกับทีมงานเราครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูทีมงาน ขุดนะครับทีมงานรถขุด วันนี้มีอยู่สองเจ้าด้วยกันนะครับ จะเป็นทีมงานไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เอา โอ้ เดี๋ยวมาดูครับ ทีมงานนี่ มีแต่รถดำสวยๆครับมาลงบ่ออยู่ที่อโณทัยครับผม ลงบ่อที่อโณทัยครับ โอ้สวัสดีพี่ กี่เที่ยวนี่ ทีมงานพรพระอรหันต์นะครับ นี่ โอ้ เดก้าครับเดก้า วันนี้มีอยู่กี่คันนี่4 คันนะครับ เช้าวันนี้นะครับ พามาดูทีมงานร่วมครับ มาช่วยขุดช่วย ลอกครับ เอา รู้สึกว่าจะเริ่มพร้อมแล้วนะครับทีมงานนี้ ทานข้าวเรียบร้อยแล้วก็ มาดูเทรลเลอร์หน่อย เทรลเลอร์ร็อกกี้ครับ แม่สวยเลยครับเทรลเลอร์นี่ พรพระอรหันต์นะครับ งามมากครับเทรลเลอร์นี่ ใส่ตัว ฝาครอบไปนี่โดดเด่นเลยครับเอา เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูครับ COBELCO SK100 ตัวนี้น่าจะเป็น Mark อะไรนี่ Mark Two หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพามาดูครับ เอาเพื่อนๆที่มาแล้วก็ฝากกดถูกใจให้กันด้วยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูทีมงานเราลงบ่อครับ แม่คันนี้เจ๋วเลยครับ วันนี้มาช่วยกันครับ เดี๋ยว โกเบโก้ ตัวร้อยจะ ขึ้นหลังเสือแล้วครับ โอ้โซ่ใหม่ในคล่องเลยครับ โครงการใกล้จะ เสร็จไปแล้วครับ นี่ดูฮิโน เมกาครับ กับเจ้าอิซูโรกิด้วย มีแต่ ตัวแรกเลยครับทีมงานนี้ ลงแล้วครับ เอามาดูทีมงานพรพระอรหันต์นะครับ กับทีมงานเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม มาช่วยกันขุดหน่อย จะได้ปิดโครงการไวๆพี่น้อง คันนี้น่าจะเป็น10 ล้อนะครับ10 ล้อแต่ว่าช่วงใหญ่ครับเอามาทำเป็น6 ล้อดำนะ ใหญ่เลยทีเดียวครับ โอ้โห มาร์คทรีของเราครับ ได้ เทอร์โบใหม่นี่แรง เรียกว่าแรงเหลือๆครับ อาจารย์ชิดคนขับบอกว่า หาหมวกให้หน่อย แดดมันแยงตาเหลือเกินนะครับ ตอนนี้ก็ slope ข้างเรียบร้อยแล้วครับ slope ข้างเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ slope ข้างอยู่ อ่ะประเดิมเที่ยวแรกของ เช้าวันศุกร์ครับ จะมีการขุดเพิ่มเติมไปอีกประมาณ4 เมตรนะครับ ลงจากบ่อ เดก้าคันนี้สวยครับ ทีมงานพรพระอรหันต์นะครับ <laughs> โอ้ระยะทางการวิ่งนี่ก็ ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะครับ ดูเส้นทางการขึ้นบ่อนี่ สูงพอสมควรนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่า ทีมงานนี่จะ ใช้ขุมพลังเยอะขนาดไหนนะครับ เอาเดี๋ยวมาดูเจ้าเดก้า คันนี้หน่อยครับ โอ้สีเขียวใบตองครับสวย8290 82เฮ้ย28นะ โอ้บรรทุกเต็มอัตราครับ เอามาดูเดก้าครับ แรงครับ โอ้ ไวครับพี่น้อง ตามมาคันที่สองครับ ฮีโน่เมก้าครับ500 เอา มาดูทีมงานนิดหน่อย เดี๋ยวมาดูร็อกกี้ครับ บรรทุกเต็มอัตราครับ โอ้สบายสบายเลย แม่ แรงไม่มีตกครับ ตามมาด้วยสิงห์ไฮเทค ตัวใหญ่ครับคันนี้ เอามาทำเป็น6 ล้อครับ เป็นบิ๊กๆเลยครับ ฝากกันด้วยคลิปนี้ครับ สบายสบายครับ ขอบคุณไปยังทีมงาน พรพระอรหันต์ด้วยครับ ทีมงานพรพระอรหันต์ เพิ่งมา ร่วมบ่อด้วยกันนะครับ หลังจากที่พวกเราได้ ขุดได้แต่ง slope นี่ครับ ได้คนขับฝีมือดีก็งานก็เสร็จไวครับ คนขับนี่อยู่แถวนี้ครับ อยู่แถว บ้าน สองชั้นนะครับ อาจารย์ชิดครับ นี่ครับ ยังเหลืออีกล็อกหนึ่งครับยังไม่ ได้ทำโครงการนะครับ ล็อกนี้ก็ เอาเท่านี้ก่อนนะครับ แต่ว่าอาจจะดูเล็กนะครับแต่ว่าลึก เล็กหน่อยแต่ว่าลงลึกครับ ตอนนี้ก็คุณค่าแล้วแต่ง slope แต่งอะไรแล้ว พอล็อกที่สองก็ ง่ายแล้วทีนี้นะครับ เอาขอบคุณ FC พี่น้อง ร่วมโลกด้วยกันครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงาน รถขุดรถบรรทุกรถเกี่ยวครับ ที่มา ดูมาชมกันนะครับ ขอบคุณไปยังทีมงาน สมิธยางยนต์ด้วยครับ นี่ครับ โอเคครับผม อย่าลืมครับฝากกดติดตาม ที่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ด้วยครับ ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับ ไว้ ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆทุกท่านนะครับหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็น ข่าวสารนะ แจ้งเพื่อนๆชาว รถขุดทุกท่านครับ ได้มา ดูกันนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่สละเวลา มาดู ที่ช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม ขอบคุณมากครับ